อ่ะ เอาใหม่ ตะกี้ อัดแล้วมัน อัดแล้วมันอัดได้แค่สามนาที ครูลอง เอ่อ เหมือนกับว่าโปรแกรมตัวใหม่เนาะในการอัด อ่ะ สวัสดีนะครับทุกคนเลยเนาะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปีใหม่นี้ปีเสือนี้เนาะ เป็นปีที่อุดมสมบูรณ์เนาะ เป็นเสือนอนกินไม่ใช่เสือดุดุเนาะ เป็นเสือทองคำเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ขอให้ทุกคนทำมาค้าขึ้น มีลูกค้า booking ทุกวันจนทำไม่ไหวแล้ว ฉันจะต้องจ้างพนักงาน พนักงานก็ได้ทิปเยอะๆเลยเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ สวัสดีปีใหม่เนาะ ปีนี้เรามีอะไรใหม่ๆมาให้ดูกันด้วยนะ อย่างแรกเลยที่เห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็คือสองตัวใหม่ของครู เดี๋ยวครูบอกทีละตัวก่อนเนาะ ตัวนี้เนี่ยครูเรียกมันว่า Speed Base Speed Base นี่คืออะไร ปกติก่อนหน้านี้ถ้าไปดูคลิปเก่าของครูประมาณสัก สองสาม คลิปที่ผ่านมา เราจะเห็นเป็น Super Base เนาะ แยกกันนะ Super Base กับ Speed Base เนาะ Super Base เนี่ยเป็น base ปกตินั่นแหละ แต่ติด พี วี ซี ได้ด้วย ย้อนกลับไปดูได้เลยวิธีการติด พี วี ซี ยังไงให้มันสวยงามนะครับ ส่วน Speed Base คืออะไร Speed Base ก็คือ base ที่ไม่ต้องบัฟหน้าเล็บเลย เหมาะกับใครบ้าง อย่างครูเป็นคนเปลี่ยนเล็บบ่อยมาก หลายคนจะเห็นว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวแต่ละ อี พี เนี่ยสีแทบจะไม่ซ้ำกันเลยเนาะ เพราะว่าครูเปลี่ยนเล็บบ่อย ดังนั้นครูไม่ชอบให้ใครมาตะไบหน้าเล็บของครูเลยนะครับ นะ ตัวเนี้ยจะไม่ต้องตะไบหน้าเล็บ ลงได้เลย เช็ดแอลกอฮอล์ปุ๊บลงไล่ความชื้น primer แล้วก็ลง Speed Base ได้เลย ความทนจะอยู่ที่ประมาณ สาม อาทิตย์ มันเหมาะกับช่างทำเล็บที่เปลี่ยนสีบ่อยๆ หรือลูกค้าที่ต้องการจะเปลี่ยนสีบ่อยๆ แล้วเขารู้สึกว่า ไม่อยากให้เราตะไบหน้าเล็บแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนบ่อยเนี่ย เราเดี๋ยวต้องตะไบ เดี๋ยวต้องตะไบ เดี๋ยวต้องตะไบ เหนื่อยและเจ็บง่าย แต่ใจก็อยากจะเปลี่ยน พอเข้าใจใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วถ้าเป็นครูเนี่ย ครูจะเน้นตัวนี้ให้ลูกค้าไปเลย โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไม่ตะไบหน้าเล็บให้เรากัน แต่ตัวนี้จะทนอยู่ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะ ซึ่งจริงๆแล้วการทำเล็บครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองสาม อาทิตย์เนี่ย ครูถือว่า โอเคเลยนะ มันได้ เขาเรียกว่ามันพอประมาณเลยอะ่ะ มันไม่จำเป็นต้องไปเดือนครึ่งหรือสองเดือนแล้วต้องรอให้ลูกค้ากลับมาทีหนึ่งอย่างเงี้ย เราจะกินอะไรใช่ไหม แต่ถ้าเกิดลูกค้าเทิร์นกลับมาเร็วมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ตัวนี้ Multi Gel Multi Gel ทำอะไรได้บ้าง Multi Gel ให้นึกถึงคนบางคนเรียกว่า Reinforce Gel Care Gel เนาะ เอ่อ Strong Gel เจลหนืด เจลฝังลายต่างๆ ก็คือตัวนี้นี่แหละ แต่คุณสมบัติตัวนี้ของครูจะดีกว่านิดนึงคือของครูสามารถต่อเล็บได้ด้วย แต่ต่อเล็บสั้นๆนะครับ ไม่ใช่ต่อยาวๆ ของครูเนี่ยสามารถต่อเล็บสั้นๆได้ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครูจะเอาตัวนี้ให้เราดูเนาะ ไม่สามารถต่อยาวได้นะ ตัวนี้ไม่ใช่ Builder Gel ที่เป็นแบบขวดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเคลือบนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มดูกันเลย เดี๋ยวครูค่อยหยิบทีละตัว ให้ดูหน้าเล็บก่อนเนี่ย สังเกตได้เลยว่าหน้าเล็บของครูไม่มีการบัฟ ไม่มีการตะไบ เพราะถ้ามีตะไบเราจะเห็นร่องรอยของการตะไบเกิดขึ้น ใช่ไหมครับ แต่ไม่มีเลยเนาะ อ่ะ อย่างแรกเลยสิ่งที่ครูจะทำก่อน เวลาที่มีลูกค้ามาแบบนี้เนี่ย ครูทำยังไงก่อน คือ เช็ดแอลกอฮอล์ก่อน เช็ดเลย เช็ดเอาความมัน บางคนทาครีมมาจากบ้านนะครับ ทาครีมมาจากบ้าน หรือว่าบางคนมาล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ที่ร้าน ล้างมือด้วยตัว เอ่อ cleanser ที่เป็นแอลกอฮอล์ของที่ร้านที่เป็นแบบขวดเป็นเจลอะ ตัวนั้นอะบางทีเขาจะใส่พวกสารที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเพื่อไม่ให้ผิวแห้งนะครับ ดังนั้นไอสารพวกนั้นน่ะจะทำให้มัน เขาเรียกว่าหลุดล่อนได้หรือว่าหน้าเล็บมันได้นะครับ อ่ะ อย่างที่สองที่เราจะต้องทำอะไร สมมุติว่าลูกค้ามาใหม่ๆเลยนะ ลูกค้ามาใหม่ๆเลย เราจะต้องดันเล็บลูกค้าก่อนนะครับ เออเดี๋ยวครูหาไม้ดันเล็บแป๊บหนึ่งอ่ะ เราจะดันเล็บลูกค้าก่อน เพราะว่าลูกค้าบางคนมันจะมีคราบขาวๆ สังเกตไหมเนี่ยมันจะมีคราบขาวๆอยู่ ซึ่งคราบพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้หลุด ต่อให้จะเป็นตัวไหนตัวปกติ ถ้าเราไม่ดันพวกนี้ยังไงก็หลุดนะครับ เนี่ยก็จะดัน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  อย่างนี้ก่อนเนาะ เนี่ยคราบขาวๆ คราบคราบไขมันที่เกิดขึ้นนะครับ คราบไขมันที่เกิดขึ้น ดันดันไปก่อน เนาะ เนี่ยแบบเนี้ย เพราะว่าต่อให้ใช้เบสปกติไม่ต้องเป็น speed base ก็หลุดนะครับ คราบพวกนี้เนี่ยเห็นไหม มันจะเกิดคราบขาวๆขึ้นมานะครับ มันจะเกิดคราบขาวๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราดันก่อนเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวครูจะมีการแบบเก็บเล็บด้วย เห็นไหมมันแตกอยู่เนี่ย เอาเล็บของครูเสียบเข้าไปได้เลยเนี่ย มันแตกอยู่ หรือว่าเล็บตรงนี้มันบินนะครับ มันบิน แล้วก็บางมาก สังเกตดิ บางมากนะครับ อ่ะ เช็ดแอลกอฮอล์อีกรอบ เพราะว่าคราบขาวๆพวกนี้มันจะได้หลุดออกไปแบบว่าชัดเจนเนาะ เนี่ยเราทำแค่นี้เอง เราไม่ต้องไปตะไบหน้าเล็บเขาเลยนะครับ เราไม่ต้องไปตะไบหน้าเล็บเขาเลย เดี๋ยวครูจะทำแค่สองเล็บก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีลูกค้ามาเป็นคิวต่อไป ครูต้องไปรับลูกค้าก่อน แต่อันเนี้ยจะทำให้เห็นก่อนว่ามันใช้ยังไง ต่อเล็บยังไงเนาะอ่ะพอเราเช็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะทำสองนิ้วนี้นะ พอเราเช็ดเสร็จแล้วนะครับเราจะลงไล่ความชื้นกับ primer ต่อเลย ลงไล่ความชื้น ตัวไล่ความชื้นเนี่ยมันมีความคุณสมบัติในการดูดความมันออกไปด้วย นะมีคุณสมบัติในการดูดความมันออกไปด้วยดังนั้นจำเป็นจะต้องลงอย่างยิ่ง เนาะอ่ะถัดมาคือ primer primer เนี่ยเวลาลงนะ ไม่จำเป็นจะต้องลงแบบจนท่วมนะครับลงให้มันพอดีกับหน้าเล็บ เนี่ยลงให้มันพอดีกับ หน้าเล็บ แบบนี้ ปิดปลายทำเหมือนกันเนาะลงให้มันพอดีกับหน้าเล็บทีนี้เราจะต้องทิ้งระยะให้ primer เซตตัวก่อนครูบอกไว้ก่อนเลยนะเราจะต้องทิ้งระยะให้ primer เซตตัวก่อนไม่ใช่แบบว่าพอลงไปแล้วรีบเลยรีบก่อนรีบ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 ทำอย่างเงี้ยไม่ได้เนื่องจากว่ามันยังไม่ค่อยเซตตัวนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเซตตัวแล้วมันจะทิ้งเป็นคราบเหนียวเหนียว เนาะมันจะทิ้งเป็นคราบเหนียวเหนียวเนี่ยถ้ามันยังไม่รีบเซตตัวนะครับอย่างสมมุติว่าเราลงไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนถึงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเริ่มเซตตัวแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะปัดปัดปัดเพื่อให้มันแห้งนิดนึง อ่ะ ลงเบสได้เลย เนี่ย ไม่มีการตะไบอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับเบสก็ลงปกติเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องลงเยอะ เนาะไม่จำเป็นจะต้องลงเยอะอ่ะเดี๋ยวครูจะโฟกัสให้เราดูนิดนึง ลง นะครับลงค่อยๆค่อยๆ เหมือนเดิมนะคือเบสเนี่ยเราจะโดนเนื้อ ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันก็จะไปชนกับเนื้อแล้วเดี๋ยวมันจะหลุด ปิดหน้าเล็บนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อหน้าเล็บ เราจะต่อมันขึ้นมานิดนึง เนี่ย ค่อยๆดันเนาะแตะลงไปแล้วก็ ค่อยๆดัน คือครูเปลี่ยนเล็บบ่อยดังนั้นครูแบบ เอ๊ะฉันอยากได้เบสที่มันไม่ต้องบัฟหน้าเล็บ ทักไปโรงงานเลยจ้ะเธอมีไหมฉันจะเอา แล้วพอเอามาขายดีมากตัวนี้ ครูลงหน้าเพจไปแล้วแต่สำหรับใครที่เพิ่งมาดู นะครับใครที่เพิ่งมาดูอ่ะอบเลยนะครับอบเลย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเตรียม ฟอร์มกันนิดนึง เพราะว่าเราจะต่อเล็บ นิดเดียวต่อยาวนิดเดียวพอ เราจะไม่ต่อเยอะนะครับ อ่ะโอเค ออกมาแล้วนะ เนี่ยแบบนี้นะครับ ครูจะใส่ฟอร์มไปเลยสองนิ้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อพร้อมกันทีเดียว สองนิ้วเลยจ้ะ เวลาประกบนี่เราต้องประกบตรงนี้ให้มัน พอดีพอดีเนาะ แล้วมันจะ ต่อง่าย นะครับ เนี่ย ใส่ฟอร์มเนาะ คือ ง่ายๆการใส่ฟอร์ม แต่ว่าใครที่ไม่รู้เรื่องการใส่ฟอร์มครูแนะนำว่าควรเรียน เพราะว่าใส่ฟอร์มนี่มันช่วยงานเราได้เยอะ แต่เราจะทำทีละนิ้วนะ แต่เราใส่ไปเลยสองนิ้ว เพื่อประหยัดเวลาเนาะ ถ้าฟอร์มดีมันจะไม่ดีด คำว่าไม่ดีดหมายความว่าเนี่ยบางตัวมัน มันพอตั้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่ง มันจะค่อยๆ สติกเกอร์มันไม่ทนอ่ะ มัน มันจะค่อยๆคลาย คลาย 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 เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยเราปิดดีนะ มันก็จะทำให้เรา ทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ครูจะต่อออกมายาวนิดเดียวพอไม่ต้องต่อเยอะ นะครับ ตัวนี้เราต่อเยอะไม่ได้ แต่ว่าแค่ถ้าเราไม่ต่อเลยก็ได้ แต่ว่าครูแค่อยากจะให้เราเห็นว่า เฮ้ย มันทำได้จริง เนาะ มันทำได้จริง อ่ะ เริ่มเลย เมื่อกี้เราลงเบสไปแล้วใช่ไหมครับ ดูนะ เวลาเราจะลงตัวนี้เนี่ย เวลาเราอยากจะต่อตัวนี้เนี่ย ทำง่ายๆก่อน คือ เริ่มจากปลายเล็บ เริ่มจาก เนี่ย ตรงเนี้ย กึ่งกลางเล็บ ค่อยๆดึงมา นะ ค่อยๆดึงมา เนี่ยวาดทรงขึ้นมา ทรงจะเป๊ะไม่เป๊ะยังไม่เป็นไรนะ เอาแบบว่า วาดฐานมันขึ้นมาก่อน นะครับ วาด วาดฐานมันขึ้นมาก่อน อ่า อบไปก่อน สิบวิ อ่า เนี่ย เราวาดฐานมันขึ้นมาแล้วนะ เราวาดฐานมันขึ้นมา อ่ะ ต่อ ที่เดิมนะครับ แต่ว่าคราวนี้เราจะไปที่โคน ครูอาจจะไม่ค่อยถนัดแบบท่าเมื่อกี้นะ ครูขอเป็นท่านี้แล้วกัน เราต่อไปที่โคน ไม่ต้องชิดมากก็ได้นะครับ โคนไม่ค่อยมีอะไร ดึงออกมาข้างหน้าเรื่อยๆ มือสั่น กล้องไม่ได้สั่นนะฮะ มือสั่น อ่า แล้วก็เติมตรงปลายที่ว่าเราเมื่อกี้ทำนิดหนึ่ง อืม เก็บข้างๆนิดหน่อย นะครับ เก็บข้างๆนิดหน่อย อ่ะ อบต่อเลย คราวนี้อบเต็ม อบเต็ม นะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดู ผลลัพธ์ก่อนนะ นี่ ค่อยๆ ค่อยๆ อุ้ย อ่า เสร็จแล้ว บีบ นี่ไง นี่ไง อ่ะ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อนเราไปตะไบ เพราะเดี๋ยวเวลาเราตะไบเราจะตะไบพร้อมกันเลยนะครับ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งคือ ทำที่ ปลายเล็บก่อน ให้ดูก่อนนะ ดูใกล้ๆ ต่อไม่ยาวมาก ต่อสั้นๆ ต่อไม่ต้องยาวมาก ต่อสั้นๆ นะ เพราะว่าตัวนี้ต่อยาวมากไม่ได้ อ่ะ ปึ๊บ รีบเข้าอบเนาะ อบแค่ สิบวิ ทำไมเรา ทำไมเราถึงอบแค่ สิบวิ เราอบสิบวิ เพราะว่า อุ้ย บางทีไอ้ขาตั้งกล้องมันก็สั่นนิดนึงอะ เพราะว่าเวลาเราอบสิบวิเนี่ย โอกาสที่เราต้องการอยากจะมาเชฟ อยากจะมาดูทรงก่อนอ่ะ มันง่ายนะครับ แล้วก็เผื่อเอาไว้บีบทรง บีบอะไรเนี่ยมันง่าย แต่ว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ย ครูไม่ได้ต้องการจะทำเป็นทรงเหลี่ยม ก็ไม่ได้เน้น C curve นะครับ ไม่ได้เน้น C curve มาก นะ อ่ะ ตามด้วย รอบที่สอง รอบที่สองก็คือลงไปที่โคนเลย เนาะ ลงไปที่โคนเลยอย่างนี้ ปึ๊บ ค่อยๆดึงมา จะเยอะไปนิดนึง เนี่ย แต่มันอยู่ทรงเห็นไหม เนี่ย สวย ง่ายด้วย เนาะ แต่ว่ามันต่อยาวมากไม่ได้ ต้องบอกก่อน อ่า เนี่ย พอเรามาถึงตรงนี้ เราอยากจะให้มันตั้งยอด ขึ้นมาแบบสวยๆ ทำยังไง เวลาเราอยากจะให้มันตั้งยอดขึ้นมาแบบสวยๆ เราทำยังไง พลิกมือนิดนึง พลิกอย่างเงี้ย คว่ำ เขาเรียกว่า แบมืออะ แบมือนะครับ เพื่อให้ตัวเจลอะ มันเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าตามแรงโน้มถ่วงของโลก มันก็จะออกมาเป็น curve อ่ะ อบเลยนะครับ อ่ะ เนี่ย ออกมาแล้วนะครับ อ่า เปิดเลย ค่อยๆเปิด แต่ครูบอกก่อนนะ ตัวเนี้ยมีความร้อนหน้าเล็บ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ Builder Gel ที่เป็นแบบที่ครูขาย มันเป็นตัว Reinforce Gel มันเป็นตัว Multi Gel นะครับ ดังนั้นแล้ว มันจะไม่เหมือนกัน เข้าใจความหมายเนาะ มันจะไม่เหมือนกัน นะ มันจะมีความร้อนหน้าเล็บนิดนึง แต่เนี่ยต่อเล็บออกมาสวย ตะไบเลยนะครับ เวลาตะไบก็เก็บทรงตรงเนี้ยมันจะชอบไหลออกมาเก็บตรงนี้ก่อน เนาะ เวลาครูตะไบมันจะโดนตรงนี้ เดี๋ยวจะไม่ค่อยสวย อ่ะ เดี๋ยวครูจะตะไบไปก่อน ให้เราดู อ่า นี่ เมื่อกี้ครูเร่งสปีดนะ เพื่อที่จะแบบว่า ตะไบ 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 เนาะ ช่วงตะไบก็จะไม่ค่อยพูดอะไรมาก เนื่องจากมันมีฝุ่นนะครับ นะ เนี่ย ฝุ่นเยอะมาก ทำความสะอาดก่อน อืม เห็นยัง เนี่ย ก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะ เศษเล็กๆพวกนี้นี่เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งคอยเก็บทีหลัง แต่ให้ดูก่อนว่า เนี่ยต่อเสร็จแล้ว อ่ะ ให้ดูความหนา เนาะ ไม่หนาเลย แล้วก็แข็งแรงจากเมื่อกี้ เนี่ย เห็นไหม ดูเป็นเล็บจริงมากๆ ดูเป็นเล็บจริงมากๆ โดยที่เราไม่ต้องไปคิดค่าต่อ พี วี ซี เขาก็ได้ สมมุติว่าลูกค้าบอกว่าต่อ พี วี ซี เออ ต่อ พี วี ซี เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ก็อีกราคาหนึ่ง ถือว่าเป็นการต่อเล็บเจลอย่างเงี้ย แต่แป๊บเดียว ใช่ไหม แป๊บเดียวเนี่ย ทำสองตัวเนี้ย เอาสองตัวเนี้ยมา นะครับ สองตัวเนี้ยมาแนะนำเลย เนาะ แนะนำเลยก็คือทำง่ายต่อง่าย เคลือบได้ สมมุติจะฝังลายก็เคลือบได้ง่ายไม่ยากนะครับ จะฝังเปลือกหอย จะฝัง glitter จะฝังอะไรที่มันนูน ฝังได้เลย เนาะ อันนี้คือแบบว่าดีมาก ช่วยได้เยอะมากนะครับ สำหรับครูเนาะ เพราะครูเปลี่ยนเล็บบ่อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลงสีทำนู่นทำนี่ก็สวยแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวครูจะเอาเวลาไปทำเพิ่มอีกสักสองเล็บแล้วเดี๋ยวครูจะเอามาโชว์ให้ดูนะครับอ่าโอเคครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจ Facebook นะครับใครที่หาครูไม่เจอก็คือ Facebook นะครับเพจ Mama Nail Shop เพจเดียวกับชื่อ YouTube เลยใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ได้นะครับเพจเดียวกันนะครับสอนไม่ยากเนาะอ่ะโอเคสวัสดีครับ